เรามาดูบอนสีวิรุณหกกันค่ะ ไปดูกันค่ะ วิรุณหกที่เรารู้จักมีสามแบบ คือหนึ่ง วิรุณหกที่เป็นเทพ คือนักปกครองผู้ยิ่งใหญ่เทียบเท่าพระศิวะ สอง คือวิรุณหกที่เป็นพญาครุฑ และสาม วิรุณหกที่เป็นบอนสี แค่ชื่อก็กินขาดแล้วค่ะ หามาปลูกกันนะคะ บอนสีวิรุณหกค่ะ